ขายดีที่สุดจนโตไม่ทันนั่นเองทั้งที่เมื่อก่อนนี้คือ <laughs> ก็ไม่ตัดทิ้งตลอด ก็คือจำเป็นไหมว่าต้องมี greenhouse เหมือนของแม่กับพี่ไมเคิลแบบนี้ 4 5 5 9 5 9 เอง สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอควาโปนิกกับแม่วันนี้เดี๋ยวจะมาพาเพื่อนๆดูว่าเอ๊ะผักอะไรที่แม่ขายดีที่สุดแล้วก็โตไม่ทันมีพี่ท่านหนึ่งก็คือเป็นลูกค้าเก่า สั่งไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็รอบนี้ก็คือจองล่วงหน้าผักของแม่ก็คือยังโตไม่ทันนั่นเองแล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือจะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านที่แบบมีคำถามว่าถ้าจะอยากเริ่มต้นระบบเหมือนแม่ต้องใช้เนื้อที่เยอะขนาดไหนเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆเนาะแม่ฝากกดติดตามไลน์แขมรอินเตอร์ไว้เพราะว่าแม่จะมีโปรโมชั่นหรือว่าอัปเดตข่าวสารอะไรไปในนั้นแล้วก็เราไปเป็นเพื่อนกันได้เนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวแม่จะพาทุกคนดูว่า greenhouse หลังเล็กหรือว่าที่จะเริ่มต้นแนะนำแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น greenhouse หลังเล็กมีอายุมากกว่าพี่ไมเคิล4 7 4 8 ปีได้เนาะแล้วก็ อันเนี้ยก็คือจำเป็นไหมว่าต้องมี greenhouse เหมือนของแม่กับพี่ไมเคิลแบบนี้ถ้าฝั่งเมืองไทยไม่จำเป็นเนาะเพราะว่าฝั่งเมืองไทยคืออากาศดีไงแล้วก็ อาจจะทำแค่เพิงเนาะคลุม ปลาบ่อปลาไว้แค่นั้นเพราะว่าฝั่งเมืองไทยคืออากาศร้อนเนาะแล้วก็จะได้แบบพวกบ่อปลาหรืออะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่เสื่อมเร็วนั่นเองนะแล้วก็ มันไม่กี่ก้าวนะ แม่ใส่บูท <laughs> ไม่กี่ก้าวเนี่ยบูทมีแต่โคลนเนี่ยเดี๋ยวแม่จะนับให้ดูนะ คือก้าวแบบปกตินะ1 2 3 4 5 5 9 5 9เองแล้วก็เดี๋ยวไปข้างหน้ากันเห็นไหม มันเป็นน้ำแข็งจัด แล้วก็ทำไมต้องเป็น greenhouse เนาะเพราะว่าฝั่งเมืองนอก อันนี้คือรอย้ายอย่างเดียวแล้วนะคือไม่ได้ทำอะไรก็ยังมีบ่อปลาอยู่ฝั่งเมืองนอกแนะนำเป็น greenhouse เพราะว่าเขาจะมีอากาศแบบหนาวจัดหิมะอะไรเงี้ยแต่ว่าฝั่งเมืองไทยคือปลูกได้ทั้งปีเนาะไม่จำเป็นต้องแบบเนี้ย แค่นั้นแล้วก็ เนี่ยค่ะ พี่ไมเคิลเอาแค่เนี้ยมาคลุม อะไรนะที่เป็นน้ำเนาะ ที่เป็นกระบะของน้ำ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าว่ามีกี่ก้าวเมื่อกี้5 ก้าวไปแล้วเนาะ เริ่มตรงนี้เลยนะเริ่ม 1 19 29 39 49เนี่ยประมาณเนี้ย49 59 59เนาะประมาณ59แม่ก็คือมาสรุปให้เลยเนาะในช่วงเริ่มต้นเราก็คือใช้อยู่เนี่ยประมาณเนี้ย59ด้านในรกมาก รื้อของกันอยู่เนาะแล้วก็รอย้ายนั่นเองใช้ที่ไม่เยอะไม่จำเป็นต้องมี greenhouse แล้วก็แค่มีเพิงนะฝั่งเมืองไทยก็คือใช้ได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวแม่จะพามาดูอันนี้เรียกเป็น tunnel หรือว่าอุโมงค์ไม่ได้พาเข้าไปดูนะแต่ว่าคือจะบอกว่า เดี๋ยวกลับกล้องกัน กลับกล้องมาฝั่งนี้เขาจะเป็นอุโมงค์หรือว่า tunnel แม่ไม่ได้พาเข้าไปดูข้างในเนาะ เพื่อนๆสามารถย้อนดูคลิปเก่าได้อันนี้ก็คือเริ่มต้นระดับขนาดกลางแล้วล่ะเนาะถ้าเพื่อนๆท่านไหนแบบสนใจเนาะแต่ในช่วงเริ่มต้นแม่ก็คืออยากแนะนำขนาดเล็กนั่นล่ะเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือจะ เริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นของอควาโปนิกของพี่ไมเคิล มาได้ประมาณ7ปีย่าง8ปีเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ tunnel ด้านหลังแล้วก็ greenhouse หลังเล็กฝั่งนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เนื้อที่เยอะในตอนที่เราเริ่มต้นเนาะเดี๋ยวแม่จะกลับกล้องให้ดู greenhouse หลังล่าสุดที่แบบต่อขยายไปเรื่อยๆคือมันไม่ได้ใหญ่ตั้งแต่เริ่มแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในไปดูว่าผักอะไรที่แบบขายดีที่สุดคือเมื่อก่อนตัดทิ้งตลอดทีเนี้ยพอขายได้โตไม่ทันเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู greenhouse หลังล่าสุดกันค่ะหันมาฝั่งนี้น้ำในบ่อเป็นน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วเนาะเพราะว่าเริ่มสายแล้วแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น greenhouse หลังล่าสุดแล้วก็มันไม่ได้ใหญ่ตั้งแต่ตอนแรกเนาะพี่ไมเคิลก็คือค่อยๆขยับขยายนั่นเองย้อนแสงมันมืดเนาะก็แม่ถ่ายให้เห็นความรกๆเพราะว่ามันจะได้อยู่ใน memory <laughs> aquaponics ของแม่กับพี่ไมเคิลด้วยว่าเราอยู่ในช่วงย้ายบ้านกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าผักอะไรที่ขายดีที่สุดแล้วก็โตไม่ทันเนาะเมื่อก่อนนี้คือตัดทิ้งตลอดไปกัน เพราะว่าเราอยู่ในช่วงย้ายบ้านยังไม่เสร็จแล้วก็ ตอนย้ายปลาน่าจะงานหนักสุด <laughs> ไปดูข้างในกันค่ะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตอนเนี้ยมันไม่ได้ทำอะไรเนาะก็คือรอย้ายออกอย่างเดียวก็จะรกๆได้เหมือนเดิมนะ บางอย่างก็ตายเพราะว่าอันนั้นต้นแคแม่ตายเฉยเลย <laughs> เสียดายมาก ทีนี้เนาะก็คืออันนี้ก็คือจะเป็น ชะพลูเนาะอันเนี้ยเป็นล็อตใหม่หมดเลยนะที่แม่ อะไรนะแยกกอหรือว่าปากชามแล้วก็เขาโตโคตรช้า โตโคตรช้า อันนี้คุณแม่ก็คือเอามาอัปเดตให้คุณออยได้ดูด้วย <laughs> เผลอเลือกเรียกชื่อลูกค้าละ คุณออยจองเข้ามา 30 กอเนาะ 30 กอหรือว่า 30 ต้นคุณแม่ก็เลยบอกว่าคุณออย <laughs> มันอะไรนะ มันไม่รับปากเนาะว่าจะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็คือปีที่แล้วแม่ขายไปเยอะมาก มันก็เลยเนี่ยหน้าหนาวโตช้าเนาะคุณแม่ก็เลยปีเนี้ยจะจัดพุ่มแบบสวยๆแต่ว่าถ้ามันไม่สวยก็คือไม่ปล่อยเนาะประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราจะมานั่งยองๆคู่กับผักหรือว่าพืชที่แบบ ขายดีที่สุดจนโตไม่ทันนั่นเองทั้งๆที่เมื่อก่อนนี้คือ <laughs> ก็ไม่ตัดทิ้งตลอดเนาะก็จะเป็นชะพลูเนาะแม่ก็คือจะพยายามเนาะปีนี้ก็คือมีการขึ้นราคาด้วยเพราะว่าอยากจับทำเป็นพุ่มสวยๆใบเยอะๆไปเพราะว่าสงสารคนซื้อเขาจ่ายค่าส่งแพงนะแล้วก็อยากให้แบบอะไรที่ดีที่สุดเนาะเราอยากได้แบบไหนก็คือทำแบบนั้นให้กับลูกค้านั่นเองแล้วก็ คุณออยเนาะจองมา30ต้นแม่คือมีแค่เนี้ยเนาะอาจจะได้แค่ไหนแค่นั้นแม่ก็คือบอกคุณออยไปคร่าวๆแล้วล่ะเนาะเอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้รวมถึง ไลน์ TikTok ของแม่เนาะถ้าชอบระบบ Aquaponics แล้วก็อยากเริ่มต้นทำด้วยระบบเล็กๆก่อน ใน ไลน์ก็จะมีส่วนลดนะทักสอบถามไปได้เนาะไว้เจอกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ บาย